แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีขนมคลีนสูตรง่ายๆมาฝากอีกแล้วค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกล้วยหอมหนึ่งลูกนะคะ แนะนำว่าเลือกแบบงอมๆจะยิ่งดีเลยนะคะ ของเราวันนี้ไม่ค่อยงอมเท่าไหร่ความหวานก็จะไม่เยอะมากนะคะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ฟักทองนึ่งสุกลงไปบดรวมกันเลยค่ะ ปริมาณให้เรากะเอาได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะใส่ข้าวโอ๊ตค่ะ วันนี้เราใช้เป็น Instant Oat นะคะ ใครอยากให้มันเนื้อเนียนๆ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปปั่นก่อนก็ได้ วันนี้เราจะไม่ปั่นนะคะ ใช้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากคนเข้ากันดีแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าเราปั้นแล้วมันจะนิ่มไปหน่อยนะคะ เราก็เลยเติมข้าวโอ๊ตลงไปอีกค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ สามารถลองปั้นดูก่อนได้นะคะ ให้มันแบบมีความรู้สึกว่ามันแน่นๆนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นไปเตรียมถาดนะคะ แล้วก็โรยงาขาวดิบลงไปค่ะ ใครสนใจวัตถุดิบตัวไหนนะคะ เพื่อนดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราวางลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ อันนี้เราจะอบในถาดนะคะ ถ้าใครจะอบในหม้อทอด เพื่อนๆสามารถคลุกงาแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อทอดอีกทีนะคะ วันนี้จะทำในเตาอบค่ะ ให้เราลองปั้นดูนะคะ เราจะใส่ตัว ลูกเกดนะคะ ลงไปสักสองเม็ดเพื่อเพิ่มความหวานนะ เพราะว่าสูตรนี้ของเราไม่ได้ใส่น้ำตาลมันจะไม่ค่อยหวาน กล้วยเราก็ไม่ค่อยหวาน แล้วก็ใส่แค่ลูกเดียวนะคะ ใครอยากจะให้หวานก็อาจจะเป็นน้ำตาลก็ได้นะ น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะหลังจากปั้นเสร็จให้เราเอาไปคลุกกับงาในถาดที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ หลังจากคลุกนะคะ เราก็จะมาคลึงอีกรอบนะคะ เพื่อให้งามันกระจายทั่วถึงไปทั้งก้อนเลยค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้รอด้วยนะ วันนี้ใช้อุณหภูมิไม่สูงนะคะ ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบองศาค่ะ นำเข้าเตาอบเลยค่ะ เปิดไฟบนล่างนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการอบประมาณสัก สามสิบ นาทีค่ะ จากนั้นก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ มันก็จะเซ็ตตัวดีแล้วนะ มันจะแบบแข็งๆนะคะ ไม่ได้นิ่มเหมือนตอนที่เรายังไม่ได้อบนะคะ ไม่ได้หวานมากนะคะเพื่อน มันจะมีเนื้อลักษณะของเขาก็จะมีความหนึบๆนะคะ จากกล้วยแล้วก็ฟักทองแล้วก็ข้าวโอ๊ตด้วยนะคะ สำหรับไส้ตรงกลางอยากใส่อะไรก็ตามชอบเลยนะ อาจจะเป็นช็อกโกแลตชิพนะคะ อินทผลัมก็ได้นะคะ หรือผลไม้อบแห้งชนิดอื่นๆ ตามชอบเลยนะคะ ทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ทานได้หลายวันอยู่นะคะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำดูค่ะ